ไปไหนอะเดินไปไหนอะ เออดีเดินไปไหนเดินไปไหนกูหลุดจัดเลย เฮ้ยอลิสอี มึงไปตีปูหาเอามึงไหน
โอ้โหพ่อขนาดนั้นอีเวนไอ้เหี้ยน่าไอ้ วนเหี้ยอะไรเวสัตว์รำคาญไอ้เหี้ย
บนคุยป่ากูแตกแล้วเป็นคุย เนี่ยกูโดนบัฟฟ้ารู้เรื่องกันไปอีก
ทำไมกูต้องไปดูเป็นพ่อมึงเลยไอ้ปัด
โลมเพื่อนเพื่อนออกตัดเลือดได้ไหม
แล้วมึงยังไม่ออกตัดเลือดนะมึงรู้จักตัดเลือดปะเนี่ย
เออเหี้ยแม่งตายเลยเหี้ยแหกปากนั่นเลย
แม่กูยังไม่ตายเอ้ยแม่ตายแล้วเสียใจจังไงตายแล้วไงอะ ฮายาก็ไปนู่นแล้วโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ฮีโร่เลย สกัดไฮโน่ฮายา ฮายาเอาอะไรมา ผมว่าได้ฮายามาดีกว่าสกัดมันจะเล่นยากไปมันไหวแล้วไปไหวฮีโร่มันอยู่ที่ตัวไป
ป้อมเลน ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาเดินไปไหนอะเดินไปไหนอะ เออดีเดินไปไหนเดินไปไหนกูหลุดจัดเลยมึงเดินไปไหนอีเตี้ย ว้าย มัน น่าเดินอะไรวะคือเขารู้ว่าผมอะอยู่บนใช่ป่ะ เกแดงมันยังอยู่แหละเออมึงเดินไปตีนกเล็กอีซัด มึงไม่ต้องมา 3.3 ฮีอะไรกันทั้งนั้นกูร้อนแล้วมันไม่มีอะไรตรงนี้เลยปัญญาอ่อนมากตอนที่มันไปหมกดอยกันอยู่พุ่มเนี้ยติ๊งต้องมาก ไม่มีอะไรให้ต้องทำอย่างนั้นเลยเอาจริง นิดนึง สไลด์ ดีจ้า ดีจ้าสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดมาแล้วจ้าสเก็ตบอร์ดมาแล้วจ้าสเก็ตบอร์ดมาแล้วจ้าสเก็ตบอร์ดนะครับมึงไกลเกินเท่านี้พอเท่านี้กูขอแค่เท่านี้เลยเท่านี้พอ มึงไม่ต้องเลยตรงนี้ ไอ้ แค่นี้กูก็เหนื่อยแล้ว แม่งกันอะไรกูไม่ได้เลยอีนะโอ้ผมร้อนจัดเลยว่ะตอนเนี้ย
Hello.
มานาหมด เฮ้ยอลิสอีมึงต้องมึงไม่จะถอยอะไรขนาดนี้มึงเล่นเป็น mage ละเกมนี้อี นะ
โอ้โหพ่อขนาดนั้นเวรไอ้เหี้ยนั่น วนเหี้ยอะไรเวสัตว์รำคาญไอ้เหี้ย
บนคุยแล้วเป็นคุยอะไรป่ากูแตกแล้วเป็นคุย
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
อลิสเดินข้างหลังมึงเป็นอะไรเพื่อนมึงเหรออลิสอ่ะหรือเมียมึง มันยืนหลังไปเนี่ยกูโดน buff ฟ้ารู้เรื่องกันไปไอ้ มึงสองตัว buff แดงตัวแรกกูไปแล้วไอ้เหี้ย มึงรู้ป่ะ
ของแม่มึงค่ะสัตว์พ่อตาย
อะไรล่ะอะไร
ตายไปคานเหี้ย
มึงคุยอะไร
ไปมัน
มึงสองคนโอ้ย buff แดงกูหายมึงไปกันอยู่พุ่มซ้ายอ่ะพ่อมึงตอนตัวแรกอ่ะ
เหี้ยคนเหี้ยไม่จัด
กูไปเคลียร์ข้างบนน่ะมึงสองตัวต้องมาดูแดงเพราะเขารู้ว่ากูอยู่ข้างบนมึงมันโง่มึงไปยืนตูดกันอยู่พุ่มซ้ายหาพ่อมึงเหรอมึงช่วยดูป่ามึงยืนคุยกันทั้งคู่เนี่ยมึงปัญญาอ่อนมากูถามจริง เนี่ยมึงคิดเอาเลี้ยวอะไรมึงเป็นเฮียอะไรเลนกลางมี เป็นอะไรเป็นโรคแอคเดี๋ยวเปิดไมค์ปกป้องไอ้ มึงก็บอกเมียมึงเดินนี่พาเดินนี่ อยู่นั่น
ทำไมกูต้องไปดูเป็นพ่อกูเลยไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้โง่เหี้ย
เอาเกมมันเล่น 5คนนะไม่ดูมึงไม่หมด2-2อ่ะแฮงเอาไม่ไปเล่นอะไรโง่ไอ้นั่นโหมดแอคที่รู้ว่าเขาเปิดมาใหม่ให้มึงไงกำ
พ่อมึงดีเหี้ยกูยอ
เสียงหน้าดูส้นตีนนะกูก็เข้าใจแหละมีแค่นี้ไงถึงปกป้องไง กูบ่นแค่ว่าแบบมึงไปตายกูไม่ด่ามึงนะแต่เมียมึงต้องเดินตามไปสตันไปอะไรให้มึงตายหามึงโง่แล้วเขายังไม่ไปเลยมึงมันน่าเกินไปหรือเปล่าเขาเลยไม่เดินตามไอ้ กูก็บ่นดิไอ้เหี้ยมิ่งยืนอย่างไกลยืนเป็นเมดมึงยังโง่ตายเลยหน้ามึงเกินหรอเขาเลยไม่ช่วย แต่เสียงมึงดูหน้าเหี้ยแล้วไงกูไม่แปลกใจหรอกไอ้ แม่มึงเป็นไปเล่นเลนกลาง simulator ไอ้สัตว์
Hello.
ยังเหนื่อยเลยอี ปิดหูหาพ่อมึงไงเหี้ยอย่างโง่ไอ้
งาไอ้เหี้ยโง่
โง่เหี้ยอะไรมึงดิโง่
ไม่โง่ไอ้โง่คือ
เล่นอะไรคนเขารู้กันหมดอ่ะ
ควายควายควาย
นี่นะครับบุคคลแอคแห่งประเทศไทยคนใหม่นะฮะ มากับเมียนะครับหรือมากับใครอยากจะรู้ฮะหรือเป็นคู่เกย์กันตูดกันไม่รู้นะฮะอยู่ด้วยกันตลอดเสียบกันอยู่นะขนาดเล่นตัวแบบเคลียร์คลิปไวนะมึงยังโง่เดินไปไหนไม่ได้เลยอีกคน มึงต้องขนาดไหนอะ รู้ว่าโง่ขนาดนี้กูไม่เล่นเซฟิตหรอกไอ้เหี้ยมันเล่นยากไอ้ โง่ขนาดนี้กูเล่นสลิมป่าแล้วกันบ้านรอกันบ้านไอ้ ถ้ารู้ว่าจะโง่ขนาดนี้
ถูกโจมตี
มันโง่ไงเหี้ยทั้งผัวทั้งเมียไงคู่เกย์กันไง เอามากูไม่ว่าหรอกอลิสแม่เอามาแล้วแช่เลนเนี่ยไอ้มาหาพ่อมึง กูไม่ว่าเลยนะอลิสเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะไอ้แต่กูก็อยู่ในมือแม่งไม่เดินก็ด้วยเอาแต่มาก็แพ้แหละเอามาไม่เดินอย่างเงี้ย สู้ได้ละไอสัตว์เด็ดแม่ปกป้องตัวเองตายไอ้กูไม่ได้ด่ามึงเลยไอ้เหี้ย แม่กูเห็นอลิสยืนอยู่คาป้อมมึงเดินมาเติมใครไม่หงุดหงิดวะไอ้ ไม่รวมจังหวะป่ากูแตกนะไอ้ นี่กูยังไม่มี action กับการกูโดนเวทป่าขนาดนั้นเลยนะ
เรายังไม่ตาย
จะเป็นควยเลยไม่ตายวะผมไม่เข้าใจจริงๆเลย ป้อมไปเลยอีจะโลมโง่อย่างนี้อีควายนะ
โลมเพื่อนเพื่อนออกตัดเลือดได้ไหม ไอ้นู่นมันปลาดูดเลือดรัวๆเลย
มันโง่ไงมันมาด้วยกันไงอี
ใจเย็นนะพี่
ไอ้เหี้ยอะไรควายสับแหกปากอยู่นั่นเลยเหี้ยแม่งเป็นแม่เล้าไอ้ควาย
เอาไอ้คู่เกย์นี่หว่าไอ้มึงออกตัดเลือดดิเขารีเลือดไอ้รู้ป่ะ ไอ้เหี้ย มึงซื้อให้ดีป่ะหรอมึง กูเล่นมาแรงคอนกูไม่คิดว่าขนาดนี้แล้วไปเล่นแรงโกไอ้เลนกลางอ่ะแหกปากดีเจออย่างเงี้ยไอ้เหี้ยใครไม่แหกไอ้เหี้ยโง่
โดนโจรตับ
โง่ชิบหายสัตว์เพื่อนยังรู้เลยโง่โง่ไอ้เหี้ย อะไรของมึงไอ้ ตัดเลือดแล้วไม่ออกไอ้ผู้ชายออกเล่นอลิสไอ้ ผู้ชายเนี่ยเขาเล่นอลิสไอ้ มันอะไร ดูหนังหน้าตัวเองไอ้เล่นอลิสไอ้หัว อยากอ่อนแออยากตะมุตะมิเหรอไอ้ ผู้หญิงเล่นฉีได้ค่ะมันใหญ่พี่ก็อยากบีบอ่ะได้อยู่ผู้ชายเล่นอลิสแม่งเป็นไงเล็กมีปมเหรอถึงเล่นอลิสอ่ะเป็นเหี้ยอยากโดนตูดเหรอมึงเล่นด้วยกันบ่อยๆแล้วไงอยู่ดีตะมุตะมิเพื่อนดูเพื่อนปกป้องเดี๋ยวคืนนี้ไปตูดกันชวนกันไปเตะบอลแอบเมียไปแล้วก็ตูดกันอะไร ไม่น่าสมเพชไอ้เหี้ยผู้ชายเล่นอลิสไม่น่าสมเพชสำหรับกู
เออเหี้ยแม่งตายเลยเหี้ยแหกปากอยู่นั่นเลย
แม่กูยังไม่ตายเอ้ยแม่ตายแล้วเสียใจจังไอ้เหี้ยตายแล้วไงอ่ะ กูนึกว่าผู้หญิงไอ้
เหี้ยเล่นงองแงงเหมือนเด็กกับแม่ไอ้ควาย
อะไรอะไรอะไรเล่นงองแงงเหมือนแม่มึงด่าอะไรด่าอะไรอะไร อะไรด่าไอ้ปัญญาอ่อน แล้วมึงยังไม่ออกตัดเลือดนะมึงรู้จักตัดเลือดปะเนี่ยไอ้มึงรู้จักปะเนี่ย มึงรู้จักปะจะไปออกมงกุฎไอ้โง่ไอ้มึงเป็นผู้ชายเหี้ยมึงเหี้ย ไม่รู้จักตัดเลือดอะไร อ้าวเพื่อนมึงตายคู่เกย์มึงตายแล้วไอ้ สู้ยังไงอะไอ้ คลิปตัวหนึ่งคลิปตัวหนึ่งคลิปตัวหนึ่ง
super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
มันอันติแล้วมันอันติแล้ว กูต้องไม่ตายวะ แพ้แล้วแพ้แล้วไอ้เหี้ยเลิกเล่นเถอะควยสมุดเขียวพ่อมึงจะเล่นเหี้ยแรงที่สุดของอลิสเหรอไอ้โง่ไอ้ เย็ดไอ้ผิวหยาบกระด้างไอ้เหี้ยฟันเหลืองกูไม่รู้จะด่ามึงยังไงนะแต่กูเดาจากเสียงมึงหน้ามึงน่าจะเป็นหน้าส้นตีนพอสมควรนะมึงทั้งคู่เลย ยังเล่นส้นตีนอีกเล่นอลิสตะมุตะมิไอ้ เสียงอย่างแมนไอ้พวกผู้ชายหน้าส้นตีนเล่นอลิสนะหน้าถีบยอดหน้าไอ้มึงเป็นเหี้ยดูดบ้องอยู่เหรอถึงแบบเดินไม่ได้ขนาดนั้นโคตร เล่นกลัวอย่างกับผู้หญิงไอ้แม่เพื่อนมึงเดินไปเติมและตายมึงยังมุดอยู่ตรงกลางโลมมึงดิมึงแม่งโง่ นอกคู่หมาติดเป้งมึงแม่งคู่เกย์ทั้งคู่เลยคะแนนผมมันน้อยกว่านะผมมัวแต่ด่ามันแล้วกูตัวกูมันเล่นยากแล้วด้วยอลิสมันโยนขี้มูกโง่ๆเดี๋ยวไอ้พวกสองตัวเหี้ยมันก็คิดว่ามันเก่ง นะคะแนนกูด่าอย่างเงี้ยปากดีคะแนนกูน้อยสุดแม่กูเซฟิตไอ้ เหี้ยสองตัวเนี้ยคือโง่เกินแล้วอยู่เลนแบบสำคัญที่ต้องเติมแม่งเคยเติมไหมไม่เติมแต่ป่าไม่ดู อะไรเลยแม่ตาย มึงต้องขนาดไหนเนี่ยกูอยากนั่งดูเลยแม่กูขอดูอีกรอบดิไอ้ เนี่ยผมอยากรู้ตอนแม่งตูดกันอยู่พุ่มซ้ายแม่งทำอะไรกันตอนบัฟแดงกูหายอะผมมาไปเล่นข้างบนอะนานไปไม่ควรนานขนาดนั้นนะเว้ยแต่จริงๆกูไม่เสียแดงก็ได้ แดงกูโดนเข้าเพราะเขารู้ว่าผมโดนโอเคปุ๊บเนี่ย แม่งคอนเขาเบี่ยงเข้าอย่างน้อยมึงอะต้องเดินลงมานี่ไอ้กูกำลังจะสเก็ตบอร์ดมาแล้วไอ้โง่มึงไปตีปูหาพ่อมึงไหล ลุมตีปูอมกันไอ้ดำๆน่ะไอ้ เนี่ยกูต้องมา กูโดนปุ๊บอ่ะเดินลงมาเดินลงมาโอเค เดินลงมาปุ๊บ โยนไปโยนสวยป๊าบป๊าบป๊าบ โอเคกูไปล้วงข้างล่างแตกเล่นไงต่อปุ๊บ ป๊าบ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 ปึ้งปึ้งกลับมาตรงนี้อลิส กดฮิวไปหนึ่งดอก โดนสตันออกตรงนั้นกูอยู่ข้างๆกูจำได้แล้วอีดอกนี่ตายกูตายด้วยไอ้เหี้ย ตอนนี้ที่กูสเก็ตบอร์ดไง ตายหาหมดหม่อมเหลืองหม่อมเขียวไอ้เหี้ยหม่อมเหลืองก็บอกอยู่แล้วไงเหลืองไงไอ้เหลืองเป็นขี้ไงไอ้สัสเนี่ยปกป้องไงไอ้เขียวเปิดไม้ปกป้องก่อนไงไอ้ นะและไอ้เหลืองไงไอ้รูถึงเปิดมาตอนหลังไงไอ้คู่เกย์เนี่ยไอ้ เนี่ยช็อตกูหมดเลย ช็อตกูหมดเลยสัตว์ ที่ไอ้เขียวอะแม่งไปตรงนี้กูแม่งมานาหมดกูแม่งหงุดหงิดแล้วไอ้กัดจะตายเว้ยกูหงุดหงิดไอ้เหี้ยมึงทำไมไม่เดินมาตั้งแต่แรกกูซอยจนไม่รู้จะซอยไงกูบวกกันอยู่ตรงนี้นานมากเว้ย กูบวกอยู่ตรงนี้นานมากเลยนะเว้ยไอ้มันต้องเห็นกูเลยด่าไอ้เนี่ยไอ้เหลืองเนี่ยไอ้ลู ว่าทำไมมึงไม่เดินมา ถ้ามึงเล่นแมนอลิสกลางกูยังจะด่าน้อยลงมึงโลมมึงจะแช่เลนหา เนี่ย กูเลยด่าเลยว่ามึงเป็นอะไรไม่มาตอนเนี้ย มึงเป็นไม่มามึงปัญญาอ่อนมาได้ไอ้เหลืองเนี่ยดูดิมาตอนนี้มาหามึงเป็นอลิสมึงมาทำอะไรมึงต้องมาทำจังหวะเพื่อนแต่แรกไอ้ คือกูเล่นป่าไอ้สองตัวเนี้ยแม่งไม่เดินไปไหนใครไม่ร้อนวะ แม่งไม่เดินไปไหนจริงๆป่ากูโดนแม่งยังไม่รู้ timing อะไรเคลียร์ creep เสร็จมึงจะยืนอะไรไปกันอยู่ตรงกลางเหรอมึงรู้ว่า creep มาตายแล้วมึงต้อง action ว่าเอ้ย buff ฟ้าเราแม่งของเพื่อนเราไม่เกิดนะเว้ยไปกันให้เพื่อนหน่อยหรืออะไรอ่ะมึง roam กับมึง mage เนี่ยมึงยังไม่เดินมาเลย มึงโยกขวาหาพ่อมึงเหรอ ใช่ป่ะโยกทำอะไร เนี่ยไอ้เขียวก็โง่นะไอ้เขียวนี่ก็นะแม่งหมุนตัวตัวเอง3 รอบยังไม่เดินมา จากกูเดินมาตรงเนี้ยกูอยู่ตรงเนี้ยกูเดินมาถึงเนี้ย มึงต้องเอียงตัวมาแล้วไอ้ เห็นแล้วว่าเขาเวทกูหมุนตัวเอง3 รอบหามึงเหรอมึงโยกซ้ายแล้วมึงโยกขวาซ้ายแล้วขวามาทำอะไร มึงจะโยกอะไรเยอะแยะคีบก็ตายไปนานแล้ว อีนั่นได้3 บาทใช่ไหม ไอ้เขียวไอ้มึงโง่ซ้อนอ่ะ อ้าวยืนนิ่งออก ยืนนิ่ง น่าเองนะเพื่อนมึงไอ้เกรับมันยังไปก่อนแล้วไปแบบก็ไปแบบ กูตายแล้วป่ะเนี่ย ตายโดนตูดคาบออลิสมีอันติไหมไม่มีเรื่องให้ด่าเพิ่ม ดูดิดูแม่งเล่นดิ ดูดิ ดู VR ดิเฮียดูความแม่งเฮียมึงแม่งแบบกูเจอคนโง่แบบไอ้พวกมาเป็นคู่แล้วคู่นี่แม่งฮาดี ต้องดูหน่อยวะ ดูดิเคลียร์เสร็จเล่นมึงเล่นเกมเฮียอะไรอ่ะกูไม่ด่าได้ไงอ่ะ มึงถ้ากูรู้ว่ามันจะเล่นแช่ขนาดนี้อย่างน้อยกูนาคอสมาเล่นแล้วกูซิกแซกมั่วๆไปเองกูยังมีความสุขกว่าเซฟิตมันเป็นตัวแบบถ้าสำหรับผมเซฟิตไม่ใช่ตัวแยกทำแต่มันเป็นตัวแบบตัว fight โหดมากอะไรเงี้ยสำหรับผมนะเวลาผมเลือกเซฟิตก็คือแบบมีคนทำจังหวะแล้วกูโดดปุ่มตายโดดปุ่มตายอะไรอย่างงี้เคลียร์เสร็จยืนนิ่งรอ creep มาข้างล่างโดนไอ้เหี้ยดูดิแม่งมึงแม่งปัญญาอ่อนแค่ไหนอะเย็ดแม่ใครไปไหววะใครไหวไปก่อนเลยเหี้ย mage พ่อมึงเดินออกเลนอื่นบ้างไป โคตร Chicken V ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็ม พร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง Chicken V นำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด Chicken V เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้สปอนผมนานๆ